มากินส้มตำเขย่ากับผักสดๆริมข้างทางกันครับ นี่วันนี้จัดเมนูแปลกใหม่
อุ้ย น่ากินมาก
อ้าว ปิดฝาเลย
ถือ ถือ
อุ้ย ดูฮะ อุ้ย น่ากินมาก ส้มตำเขย่ากับยอดผักชะอมข้างทาง ว้า อุ้ย ดู น่ากินมาก อ่ะ ขอฝากไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ <laughs> โอ้ย มาใกล้ๆเลยฮะ ตากล้อง วันนี้เป็นตำป่านะ โอ้โห ดู โห มีหมูยอด้วย อ่ะ จัดเลย ผักชะอม เอาให้หมดทั้งยอด ส้มตำเขย่ากับฝักกระถินอ่อน มา นี่ดูกระถิน ฝักกระถินนะ อ่อน เริ่มจะไปทางหนุ่มสาวแล้ว ดูใกล้ๆ
มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ
ของชอบเลย ขนมจีน หมูยอ เริ่มจะไปทางหนุ่มสาวแล้ว
มันกินลูกมันอ่ะ ลูกมัน
ลูกมันก็กินได้
เอากินให้ดูนะ กิน
เอาเหรอ
กินลูกให้ดูหน่อย
กินได้หมด <laughs> ส้มตำเขย่ากับยอดมะม่วงอ่อนๆ อ่ะ กินก่อนเลย กินก่อนเลย ตอนนี้ดอกมะม่วงก็เริ่มหมดแล้ว เพราะว่าดอกเริ่มเป็นลูกแล้ว ตอนนี้กินยอดอ่อนๆมัน เฮ้ย มีคนแซว โอ้โห มีคนแซวอ่ะ แซ่บมาก มา แล้วกินยอดอ่อนแล้วหมดเลย เหลือแต่เริ่มหนุ่มสาว สุดยอด เต็มเครื่อง เต็มเครื่อง